อ่ะมาเบิ่งบรรยากาศของการหาปลาเด้อครับพี่น้องครับ นี่คุณแม่แม่เพิ่นก็เตรียมความพร้อมแล้ว เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาซุ่มมาเตรียมลงปลาบ่ครับเนี่ย โอ้หากินเก่งเนาะหมู่เจ้าเนี่ยเนาะแบบใส่ซุ่มหาจังซี่เลยบ่ครับ โอ้สักมันก็ติดปลาเลยบ่ เอาเว้าให้ผมฟังเบิ่งคันเฮาสักซุ่มลงไปนี่จังใดมันคือสิฮู้ว่าติดปลา
คือบ่มีนะเนี่ย
แม่นบ่
จ้า
คือฮู้
ก็ฮู้ติล่ะบ่เบิ่งแล้วบ่เห็น
โอ้แนมเบิ่งบ่เห็นมันบ่อนบ่ครับ
เออ
โอ้
อันมีป้านั่นอัน
บ่
แห่ก็มีอยู่ดอก
แม่นบ่
จ้า
โอ้
ป้าดอก
ผมอยากเบิ่งอยู่วิธีการ อยากเบิ่งวิธีการสักซุ่มอยู่นี่ไปสักให้ผมเบิ่งเบิ่งผมอยากเบิ่ง
ได้ก็บ่ได้ดอกนี่
ฮะ
ปลามาพอตัวนี่
แม่นบ่
จ้า
โอ้นี่แหละครับเพิ่นเตรียมความพร้อม
ก็เห็นอยู่ดอกคันมี
โอ้ครับครับอันนี้บ่ครับแนวใส่ปลาบ่เนี่ย
จ้า
โอ้เขาสักได้เขาก็เอาใส่นี่เขาเขาเอิ้นว่าอีหยังครับนั่น อันอันแนว อันแนวใส่ปลานี่คันภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าของเนาะแต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้บ่แม่นของดอกคันของมันเป็นแนวหนึงมันเป็นกลมๆอันนี้อันนี้เอิ้นซุ่มภาษาอีสานเนี่ย
อันนี้เขาเอิ้นหยังล่ะ ซุ่ม
ภาษาเขมรเขาเอิ้นหยังครับเนี่ย รุ่น รุด โอ้ตัวนี้คือเอิ้นว่ารุดบ่ครับ ภาษาเขมรมันตัวนี้เอิ้นหยังครับภาษาเขมร
กรังกรัง
กรอง
จ้า
โอ้เพิ่นเอิ้นว่ากรองนะครับ รุดอ่าซุ่มนี่คือรุด
ปลานี่มันมาแล้ว
มันบ่อนเลยบ่ครับ
เออ
โอ้
มาแล้วเนี่ย
แสดงว่าแสดงว่าเจ้าล่อจังหวะได้นี่แม่นบ่ล่อล่อจังหวะให้เพิ่นวานเหให้ปลามันเข้าฟังบ่ครับ
เออ
พอพอปลาเข้าฟังแล้วเขาจังเขาจังค่อยสิสักซุ่มเอาบ่ครับบาดนี้
ญาติเสียเงินเปาไปปล่อยปล่อยไอ้ปลาเปล่านะบ่ได้ปลา
โอ้ก็เลยยังบ่ทันลงบ่ครับเออเพิ่นบ่ทันลงนะครับ พี่น้องครับอยู่ฝาย
คันบ่ลงบ่ลงดอกมื้อนี้
นี่ล่ะ หมู่บ้านนี่เขาเอิ้นว่าบ้านคลอบ่ครับ
บ้านคอ
บ้านคลอตำบลศรีสะอาด
จ้า
อำเภอขู่ขัน จังหวัด Sisaket เนาะ โอ้เป็นทีมผู้หญิงเนาะครับเนาะนี่เนาะเป็นทีมหากินนะ <laughs> เป็นทีมผู้หญิงเป็นทีมหากินแม่บ้านหากินตัวนี้แม่
เพิ่นเห็นปลา
เออ
หาปลาบ่บ่เป็นเนาะ
บ่ โอ้คือเก่งแต่แม่บ้านบ้านนี่หาปลาก็เป็นแม่ผมบ่เคยเห็นเลย ทั้งอื่นนี่ผมบ่เคยเห็นมันไปหาปลานะผู้หญิงมีแต่ผู้ชายมันไปวานแห
มองนี่ผู้ชายเพิ่นเห็นปลาบ่เป็นบ่
แม่นบ่ต้องให้ผู้หญิงมาหามาสักซุ่มให้เบิ่งให้กินบ่ครับเนี่ย
จ้า
โอ้แน่นอนแน่นอนพี่น้องอยู่อยู่บ้านบ้านคลอนี่บ่ครับเนี่ย
แน่นอน โน่นอยู่ใกล้อยู่ตำบลกันทรารมพุ่น
บ่อยู่บ้านหยังล่ะครับทั้งหมด
ตำบลกันทรารมพุ่น แถวบ้านยืนยงพุ่น
อ๋อแถวบ้านยืนยงบ่ครับ
จ้า
แต่มาไกลบ่นี่มานี่ไกลไกล
อยู่ล่ะ
โอ้ประมาณกิโลกว่าเพิ่นว่านะครับ พี่น้องครับเพิ่นเตรียมมาหาปลานะครับ พี่น้องครับ อ่าแม่บ้านเพิ่นเตรียมมาหาปลาเตรียมมาสักซุ่ม นี่ล่ะเตรียมมาเรียบร้อยแล้วผมสิอยากเบิ่งเพิ่นสักอยู่นี่ว่าเพิ่นสิมานกันบ่สิได้บ่หรือจังใดนะครับ พี่น้อง